สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
เด็ดกะเพรา
เด็ดกะเพราช่วยแม่ ดูดิ เด็ดเก่งนะเด็ดได้เยอะแล้วเหรอ
นี่ ใช่ นี่ด
นี่ด้วย
ู
โอเคเอาช่วยกันเด็ดครับ
โอเค
เด็ดยังไงลูก เด็ดยังไง
เด็ดข้างล่างก่อนแล้วก็ปึ๊บนี่
แล้วส่วนไหนเนี่ยตรงยอดอย่างนี้เอาไหม
ไม่เอา
ดอก ไม่เอาเพราะอะไร
เพราะว่ามันตกเพราะว่าลูกค้ากินแล้วลูกค้าจะไม่อร่อยแล้วก็จะแล้วมันก็จะลำไส้แตก
เหรอลำไส้แตกเลยโห <laughs> โอเคกะเพราเนี่ยแม่เอาไปทำเมนูอะไรบ้างอะรู้หรือเปล่า
ตามใจเลยทำอะไรให้มันอร่อย
เหรอ
ใช่
แล้วหนูชอบกินเมนูอะไรที่ใส่กะเพรา
ก็คือกะเพราหมู
กะเพราหมูใส่พริกไหม
แม่ ไม่ใส่
ไม่ใส่ ฝนตก
เมื่อกี้ฝนตกนี่ฝนตกจนเยอะเลย
ตก ลูกค้าไม่มี
เมื่อกี้แม่มองหนูด้วยนะ
เหรอ
ใช่
ช่วยกันช่วยกันเยอะไหมเนี่ยคิดว่าจะเด็ดหมดไหม
เยอะ โอ้ย หมดแน่นอน
หมดแน่นอน
เอาไปดูดาวเกมเนี่ย เว้ยเลย
<laughs>
แต่ทำท่าระเบิดด้วยดู
เป็นลูกแม่ค้าใช่ไหม ต้องอดทน
ตุ้งจริง
เอารีบเด็ดรีบเด็ดรีบเด็ด
เดี๋ยวปิดกล้องก่อน
หืม เก่งจังเลย
เมื่อกี้
เด็ดเสร็จแล้วไปช่วยทำอะไรอีกลูก
ช่วย
คิดว่าจะช่วยอะไรอีก ช่วยทำงาน รีบเด็ด
เยอะ
<laughs>
โอ้ย แล้วทำไมอันนี้มันต้องเด็ดอ่ะ
ได้ได้มันนี่มันอ่อนมัน ยอดอ่อนมันก็กินได้
ใช
โอเค่ไหมถ้ายอดอ่อนแบบนี้แต่ถ้ายอดแก่ๆเนี่ยแข็งๆเนี่ย
ติ้ง นี่
ก็ใส่เข้าไปมันก็เวลาเรากินมันก็จะ แบบ แข็งระคายเคืองในปากเราก็เลยไม่เอา
นี่เอาสิ
มันไม่อร่อยด้วย
ไอ้เขียว
ถ้าแบบเนี้ยมันต้องแก่ๆแห้งๆเนี่ยเราจะไปปลูกได้
ใช่
มันจะเป็นต้นเล็กขึ้นมาอีก
ตะลีติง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  ติง
กะเพราเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ไหม
นึกออกยังใส่ต้มยำได้ไหม
ทำอะไรให้มันอร่อยก็ได้แล้ว
เหรอใส่เมนูผัดกะเพราผัดกะเพราเนี่ยเราเอาอะไรมาทำบ้าง เนื้อสัตว์หมู
ใช่
เนื้อทำได้ไหม กะเพราเนื้อได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นกะเพราเนื้อตามใจอยากเป็นโจรหรือไง
อ้าวทำไมอ่ะ
กะเพราเนื้อเลยดูในคลิปมันไม่อร่อยแล้ว แล้วก็จะเป็นโจร
เป็นโจรอะไรเป็นกะเพราเนื้อวัวไง
อ๋อเพราะเราจะเป็นวัวใช่ไหม
อืม ไม่ใช่ แล้วเราก็จะเอาไปทำเป็นกะเพราทะเลได้ไหม
ไม่ได้ จะเด็ดเอง
อืม หืม
จะเด็ดเอง
กะเพราทะเลได้ไหมอ้า ไปกินทำไม
แม่
หืม
เอาไปหนูมาเด็ดเอง
เหรอเอาเด็ดเองเด็ดเด็ดไป
เด็ดเสร็จแล้วปี
เอ้ยรีบเด็ดอย่ามัวแต่เต้นดิ
โอ้ย
องศาลูกแม่ขา ใช่ไหม
อุ้ยอันนี้อันใหญ่มาก
เหรอ
ใช่ มันเหมือนธนูครับใบตองเลย ยังปังเลย
อุ้ย
ไอ้ตกแข็ง
หล่นหล่น รีบเด็ดเด็ดเด็ดให้หมด ตอนนี้องศากี่ขวบแล้วลูก
3 ขวบ
3 ขวบอะไร5 ขวบแล้ว
อ๋อ
ช่วยแม่ทำงานได้แล้ว เก่งไหม5 ขวบช่วยแม่ทำงานดีกว่าทำอะไรบ้างลูก ดีกว่า
นี่ ดูการ์ตูน
ดีกว่าไปดูการ์ตูนไปดูแท็บเล็ตไร้สาระใช่ไหม เราจะดูตลอดได้ไหมลูก
ไม่ใช่ ไม่ทำแล้วไปดูการ์ตูนก่อน
อ้าว
เก่
ทำไมอ่ะ แกล้งด้วยโอ้
ง นี่เป็นตอนที่เราเด็ดใช่ไหมเนี่ยมันมี2 ใบเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
ใบ
ใช่ถ้ามันไม่มีเฮ้ย หนอนกิน
นอนกินก็แสดงว่าต้นกะเพรานี้ไม่มีสารเคมีลูก หนอนมันยังกินได้เลยก็แสดงว่ากินแล้วปลอดภัย
แล้วอันนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยมันมีรูนี่เนี่ย
ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเน่าดำๆนะมันเราไม่ต้องเอา
ใช่เอาไปทิ้งกับพร้อมมันนี้เลยที่มัน
อืมเอาไปทิ้งพร้อมกับก้านมัน
ที่ นี่ก้านมันนี้เลย
อืม อืมก้านอันนี้
เอามาให้ดูดิ
นี่ก้านอันนี้นี่อันนี้คือเราทิ้งพร้อมกับใบดำ
นี่ ใช่ แม่แล้วเราวันนี้ไปอยู่กับตรงนี้ได้ไหมอยู่กับต้นพริกอะ
เอาไปปลูกเหรอ
ใช่จะได้แบบไม่ต้องซื้อจะได้รวยๆไง
เหรอเอาไปปลูกอีก มันจะเกิดไหม
เอาไหม มันจะเกิดนะ
ต้องให้มันมีรากอ่ะเราถึงจะไปปลูกมันจะถึงจะติด
ต้องให้มันมีราก
มันจะเป็นต้นโตเร็ว
ถ้ามันจะให้มีรากเราก็ต้องเอารากนี้ไปอยู่กับน้ำไง
เหรอ
ไปเยอะๆแล้ว
ได้เยอะแล้ว มันจะเสร็จง่ายไหมล่ะโมจะเต้นน่ะ
เสร็จแล้วพูดทำไมเรา
อ้าว ก็กลัวไม่เสร็จ
โอ้ย
หืม
เอ้ยยุงกัดอ่ะ
ยุงกัด
เอาสเปรย์มา
ต้องฉีดยุงให้เด็กด้วยนะคะ
ชอบ
เด็กยุงกัดที่ขา
หรือสปี
โอเคไหมคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะเด็ดต่อกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราเด็ดไปเรื่อยๆสวัสดีครับ
จี สวัสดี
ทำดีๆครับ
สวัสดีครับ
อืม